มาครับวันนี้ No Man's Sky นะครับ เกมสำรวจอวกาศ ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เรานะครับเกิดมาบนดวงดาวที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งที่มีชื่อว่าซิกมานะครับ ถึงแม้อากาศจะเลวร้ายนะครับ ติดลบถึง ห้าสิบเอ็ด องศาเนี่ยก็ยังมีสัตว์ที่ยังสามารถอาศัยอยู่ได้บนดาวดวงนี้ ตามเนื้อเรื่องนะครับ เราน่าจะเป็นชายคนหนึ่งที่หลงอยู่บนดาวปริศนานะครับ แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยนะครับภารกิจแรกเราต้องซ่อมเครื่องสแกนก่อนนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างในตัวเราเนี่ยนะครับใช้งานไม่ได้ เมื่อเราสแกนได้แล้วนะครับ เราก็จะค้นพบนะครับ สัญญาณอะไรบางอย่างที่เราต้องไปสำรวจ และระหว่างทางการเดินทางนะครับ เราก็ได้เจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้เลยครับ โคตรสยองเลยดูดิโอ้โห หนวดเนิร์ดมันแล้วมันบินได้ด้วยนะ แปลกประหลาดมากเลยครับ เจ้าตัวนี้ ท่านผู้ชมช่วยกันตั้งชื่อให้มันหน่อยนะครับ ว่ามันควรจะชื่ออะไรดีนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ เราก็มาถึงจุดที่พบสัญญาณแปลกๆก็พบว่ามันเป็นยานนะครับ อวกาศที่มันพังอยู่นะ ไฟไหม้ไฟช็อตเลย จากการตรวจสอบนะครับ ก็พบกับเจ้าก้อนแดงนะครับ ที่มีข้อมูลให้เราเลยครับ แต่ก็พบว่าไอ้ก้อนแดงเนี่ยก็ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ มีข้อมูลที่ถูกลบ แล้วก็มีข้อมูลที่พังเสียหายอยู่หลายส่วนนะฮะ เมื่อเรามาสำรวจที่ยานครับ เราก็พบว่ามันมีชิ้นส่วนที่พังอยู่สองชิ้นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ขาตั้ง ในการซ่อมเครื่องยนต์นะครับ อย่างแรกก็ต้องใช้แผ่นโลหะนะครับ ก็คือแผ่นเหล็กอะนะครับ ใส่เข้าไปก่อน อีกหนึ่งอย่างเนี่ยนะครับ เรายังไม่รู้ว่ามันหาจากไหนนะฮะนะครับ จึงกลับไปหาเจ้าก้อนแดงนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลว่าเจ้าก้อนแดงเนี่ยมันมีแผนที่ดวงดาวอยู่นะครับ เราจึงดึงข้อมูลแผนที่มาจากมัน เมื่อเปิดแผนที่นะครับ เราก็จะได้รับสัญญาณนะครับ จุดที่น่าจะมีชิ้นส่วนของที่เราเอามาใช้ซ่อมเครื่องยนต์ได้อยู่ ถึงแม้ว่าเราจะหลงอยู่บนดาวดวงนี้นะครับ แต่ก็พบว่ามียานสองลำบินผ่านไป แต่เราคงตัวเล็กเกินไป เขาจึงไม่เห็นเรานะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับไม่มีอะไรง่ายเลยนะครับ เราพบกับพายุหิมะที่มาทำให้อากาศติดลบถึง เก้าสิบสาม องศานะครับ ต้องเอาชีวิตรอด และในที่สุดนะครับ เราก็เดินทางมาถึงแคมป์นะครับ เหมือนจะเป็นแคมป์อะไรสักอย่าง พอเราเข้าไปเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าด้านในเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้นะครับ เรานะครับรอดไปอย่างฉิวเฉียดเลยนะฮะจากนั้นเราจึงสำรวจด้านในนะก็พบว่ามันมีชิ้นส่วนที่เรากำลังหาอยู่จริงๆด้วยนะครับ เมื่อเราได้รับชิ้นส่วนนั้นมาแล้ว เราก็พร้อมที่จะกลับไปซ่อมเครื่องยนต์แล้วนะฮะ เมื่อออกมาด้านนอกอีกทีก็พบว่าพายุสงบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะกลับนะครับ เราต้องมาซ่อมเครื่องวิเคราะห์ก่อนนะครับ เครื่องวิเคราะห์นะต้องใช้ท่อนาโนคาร์บอนนะฮะ ระหว่างที่หาทรัพยากรเนี่ยนะครับ ก็เจอกับสัตว์แปลกๆด้วยนะครับ มันมีโหนกสามสี่โหนก แล้วก็มีขาอยู่กี่ขาวนะฮะ โคโคตรสยองการที่เราจะสร้างท่อนาโนคาร์บอนได้เราก็ต้องหาคาร์บอนจากพวกต้นไม้อะไรแบบนี้นะฮะ พอฟาร์มจนครบแล้วก็ craft ท่อนาโนคาร์บอนมาแล้วก็เอาไปซ่อมเครื่องวิเคราะห์เลย เราก็จะได้เครื่องวิเคราะห์มา เครื่องวิเคราะห์ก็จะสามารถสแกนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบพวกวัสดุต่างๆ ได้ว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ถึงเวลาเดินทางกลับไปที่ยานเพื่อไปซ่อมเครื่องยนต์นะฮะ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ เราก็มาถึงจุดที่ยานพังมาที่เรียบร้อย เรานะครับก็ทำการเอาของที่เราได้มานะครับทำการซ่อมเครื่องยนต์นะครับนี่เจ้าสิ่งนี้เลยยัดลงไปเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์เราสามารถใช้งานได้แล้วนะครับแต่ยานอวกาศของเรายังใช้งานไม่ได้เนื่องจากระบบขัดข้องของตัวขาตั้งนะครับเรายังต้องซ่อมมันอยู่การซ่อมนะครับเราก็ต้องใช้ไฮโดรเจนนะครับเราก็ฟาร์มคริสตัลพวกนี้เพื่อหาไฮโดรเจนนะครับเมื่อไฮโดรเจนครบแล้วเนี่ยเราก็เอามาฟาร์มลูกแก้วสีฟ้านะครับ <laughs> มันคือไฮโดรเจนเจลลี่นะครับเราก็เอามายัดที่ขาตั้งเลยนะครับคือเหมือนเป็นตัวหล่อลื่นอะไรอย่างนี้นะครับจัดไป อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือเป็น เฟอร์ไรต์บริสุทธิ์นะครับคือเฟอร์ไรต์เนี่ยเราสามารถหาได้จากพวกก้อนหินใช่ไหมแต่การจะทำให้มันบริสุทธิ์นะครับเราต้องใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องที่คัดแยก โดยการหมุนนะครับก็คือเราเอาเฟอร์ไรต์ปกติใส่เข้าไปแล้วก็เริ่มหมุนมันให้มันกลายเป็นเฟอร์ไรต์แบบบริสุทธิ์นะครับเราได้มานะครับเราก็ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้ยานเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะเรานะครับก็ขึ้นไปทดสอบเลยนะครับทดสอบระบบต่างๆว่ามันสามารถใช้งานได้ปกติไหมนะครับเรานะจะสามารถออกจากดาวดวงนี้ได้หรือไม่มาทดลองกันเลยนะครับโอเคนะครับยานเราบินขึ้นได้ปกตินะครับเรามาออกจากดวงดาวดวงนี้กันที่หนาวเหน็บโคตรนะครับ มาออกสู่อวกาศครั้งแรกนะครับการที่เราจะออกสู่อวกาศเราต้องผ่านชั้นบรรยากาศก่อนนะครับบอกว่าเครื่องยนต์มันจะไม่พังไปซะก่อนนะฮะเอาปะฝ่าชั้นบรรยากาศขึ้นไปเลยโอเคตอนนี้เราอยู่ นอกระบบแล้วนะครับแจ้งชื่อกาแล็กซี่แล้วเรามาทดลองระบบต่างๆกันนี่ปืนยิงได้นะปืนยังไม่พังนะครับหันกลับไปดูดาวที่เราขึ้นมาหน่อยโอ้โหโคตรขาวหนาวเหน็บแบบหนาวโคตรติดลบอะนะฮะเอามาทดสอบระบบ hyper warp หน่อยอืมใช้งานได้ปกตินะครับไม่ต้องซ่อมดีๆ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ได้รับสัญญาณแปลกๆจากดวงดาวใกล้เคียงครับมันจะเป็นดวงจันทร์หรืออะไรสักอย่างดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งนะครับเราอาจจะต้องเดินทางไปสำรวจเราก็ใช้เจ้า hyper warp นี่แหละ warp ไปหนึ่ง สอง สาม เรื่องราวนะครับจะเป็นยังไงต่อไปนะครับดาวที่เรากำลังไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเอาไว้ อี พี ต่อไปนะครับ ใครชื่นชอบสมัครกดไลค์กันมาเยอะๆได้เลยนะครับผมจะได้มาเล่นให้ดูในหลายๆ อี พี เลยนะครับยังไงฝากกันด้วยวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ